มาหางมองในถ้วยท้องผู้นี้ถ้าตู้บ่เคยใส่นกเขา
ครับไอ้พ่อใหญ่เป็นตัวนั้นมีงูตัวใหญ่ซำโอ้
มองห่างบ่เราน้อง
ตัวใหญ่ปานใดพ่อใหญ่
ซ้ำแขนยังว่าซ้ำแขนปุ่ง
โอ้
นั่นซ้ำลักดาวเทียมน่ะ
โอ้รักดาวเทียมมามันน้อยๆเลยนี่
บ่แม่นน้อยๆว่าได้มองห่างมามันก็พอดี
มองมองสี่ศูนย์ได้บ่
ที่ทุนใหญ่ปานไหนอีก
แล้วก็พอได้เกี่ยวมันจะดอกนี่คนว่าซ้ำนี่นี่
ไอ้แต่หัวมันหลวมนั่น
นี่
หัวมันสิน้อยกว่าข้อมัน
มันเข่ามองกล้องเขาอู้
หัวหัวน้อยกว่าไอ้นั่น
มันเข่ากล้องเข่านี่ครับ
ทำการดาวเทียมยังวะ
เดี๋ยวใส่ไว้มืออื่นเสาสิมายาม
โอ้มาโลด
ไอ้คนว่ามันเห็นเห็นมันเล่นเข่าคุณเลยบอกกูจ๋า
แล้วเขาสงสัยเขานั่นแหละนั่นตารางกันแนมหามันบ่เห็นมันสวัสดไอ้เหี้ยกันแนมลัดคันมันเห็นกันเอามาทางพี่ไปหยังเนาะ
เดี๋ยวกูจ๋าเอ
พี่เออ
อทำโอ้ยทำเล็กว่าสั่น
เออนั่นแหละเอาไปอ่อนมันจะเอาเตียงมองเตียงตีนมองไหม
เดี๋ยวผู้จ๋าเฮ็ดแหวกห้อยก่อน
โอ้สิเห็นหยังกวงไว้แท้เอาเขาว่าออกมาสีหัวพอดี
บอกว่าผมเสียเอาเอาตัวนี้เขาคิดไว้นะ
เออนั่นแหละพวกกะว่าอันนี้เราก็เอาเขาเตียงตีนไว้
ไอ้
พี่พี่
ไอ้ผู้จานไหมตัวใหญ่ครับผู้จาน
นอกจาก เขาว่าไงแหละทำการดาวเทียมเนี่ย
โอ้ยสำคัญดาวเทียม
แขนนะเฮานี่แหละทำแขน
มันบ่แม่นงูจงอางกี่ผู้จา
บ่แม่น
มันมีปลาไหนทั้งพุ่น
บ่จงมีปลาจะได้ปลาอยู่ค่ากำลังอยู่ดีทีน่ะ
ปลายาฆ่าทีน่ะ
บ่ปลาอยู่ค่ากำลังอยู่ดีเพราะหมูเห็นงูสิงตัวสำแข็งใหญ่อะ
ทำเพลงไงนะ
เอออันนั้นมันยาวมันก็สิว่าพุ่นแหละ
อ่าเอ้ยสามนาทีครับผมสามนาทีสามนาทีสามสี่เอามาอีกครับผม
ขอขึ้นสูงๆกว่านั้น
เรียกคุณจ๊ะอ่ะเห็นเนาะ
เออนั่นเห็นตะปูบ่แถวนั้น
เห็นครับเห็น
เออนั่นแหละหมุนหมุนก็ตะปูให้มันจั่นเข้าไป
โอ้มองไม่โอ้ยมองนี่เอามาใส่งูโดยเฉพาะตัวนี้
ห่วยเอามาใส่แล้วเนาะก็อย่าเอามาขาเนาะ
โอเคโอเคอยู่บนโตไปไหนมันเขางูนี่เลยนี่มันเป็นงูไงกูจ๋า
นั่นแหละมันก็จะเข้านั่นแหละยานมันมีลูกมีเต่ามอง
มันกี่ถ้าถ้า
มองมันเคยออกเวลามันประสบอุบัติเหตุโอ้เวลามันฉุกเฉินนี่มันจะเข้าของมันเลย
แต่แต่อันนี้เด้อผู้จ๋าผู้จ๋า
ฮะ
ถ้าปิดไฟไว้เด้อ
ห่วย
มาทันบอกไหน
ผมปิดอยู่แล้วไฟกลางคืนโอ้มันหน่อยแต่มอง
ถือคือเขา
มองตาทีแห้งเนี่ย
ถือคือเขาผู้จ๋า
ถืออยู่มันเอาบกเขาเลิก
มันเข้าตรงเห็นกันไว้
สีเกตยังไว้ก่อนจะค่อยมาเตียงตีนเออยัง
ไปมาเตงเอา
เออเตียงตีนกับเตียงห่างๆเป็นไปน่ะ
เอาไว้การอันตรายเนาะ
เออ
ให้มันถือมองแล้วก็เอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติ
ว่าก็เท่านั้นตัว ย่างไปอ้อมไปฝุ่นไปมัดไว้อยู่หน้าประตู
ไหน
อยู่หน้าประตูย่างอ้อมไปหาประตูประตูผู้พ่อมันยังมันยางเงี้ยงให้เขาอยู่
ไม่สั่งซื้อ
โอ้ทายเขาทายเขาทายหนังหากินรวมกันเลยผม
เบิ่งครับตัวใหญ่
มัดไว้เด้ออย่าเดี๋ยวทิ่มไว้เด้อเดี๋ยวมันจะจะยุง
ครับครับครับสิบ้านไว้
ไปหอดประตูหอยครับไอ้มือดึงประตูน่ะ บ่มั่นใจเลยมองหน่อยครับผมแต่มองใหญ่ๆมั่นใจ
แต่ว่าตัวใหญ่แห้งเหรอ
มันใหญ่สำการดาวเทียมนี่แหม
โอ้
การจ้างนี่มัดไว้นำเด้อมองถ้าบ่มัดไว้บ่ได้เด้อลดลงยุงหมดเลยล่ะ
การได้กระถือคือเก่า
เดี๋ยวจะมันถือเด้อนะสิให้รางวัลหอมแก้มเทื่อหนึงดอก
ครับ มันของแท้อยู่แล้วปูจ๋า
ก็
รางวัลมันแมนบอมันอยู่นี่นี่บ่ล่ะ
ว่าอยู่เกือบหมื่นเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้วกันว่าล้านเปอร์เซ็นต์มันเกินไป
แต่ว่าตาแอมันจะได้ก็ป่ะ
ตาเอเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็วู้บักใหญ่เลยเพิ่นน่ะวู้
แต่ว่าเห็น
ก็ที่ว่าจังสันกันแนมหลับใต้ตารางบ่เห็นมัน
ใหญ่คักใหญ่คักเพิ่นว่า
กันแนมหลับใต้ใต้ตารางเห็นนี่กันว่ามันสิหนี
มันสิเข้า
อันผู้ใดได้อีหยังมาก็มากินไว้แต่นี่เว้ย
มันเข้าแต่ตารางบ่
บ่บ่เข้า
บ่เข้าดอกอะน้อง
บ่เข้า
คิดว่ามันหายนี่มันหายหม่องนี่
มันหายมองเขาคันอันนี้มองดาวเทียมนี่เขาก็แนม
หม่องล้อรถ
เงาบ่เงาสำว่าบ่ค่ะ
หลัดมันบ่เห็น
บ่เห็นแต่หูแต่ขนาดมัน
ปลาคือเห็น
ขนาดมันทำการดาวเทียม
ฮะ
ปลาคือเห็น
เอากระป้าถอยรถเข้ามา
แล้วอีต้อยได้เห็นก่อน
ป้ามันอยู่หม่องนั้นละอันคดคดสอง
ถอยรถเข้ามากันลงเห็นเลยบ่
เออป้าก็สิย่างมาถ่ายรถก็เลื่อมยุบยุบอยู่บัดนี้เว้ย
นั่นนั่นเอาข้างเล็กนั่นแน่นอน นี่นี่ข้างเล็กนี่ไหม
ไอ
เล็กนี่เล็กแน่ไอ้ล้าเล็กปากดูดนะแม่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจ๋ามันคนละหมอง
คนละมองก็เห็นจะได้ต้องข้างไว้ก่อนนะมันนี่นี่
เอากันเนาะ
เออพอพี่มารอจานดาวเทียมมาหอยตะปูไว้บนนี้นี่นี่มาหอยไว้ทั้งหนาจานดาวเทียม
เขาบอกเขาใส่ว่า
บ่เขาแต่งซีนเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวสิแต่ง
แม้แต่มัดตัวเดียวมันก็ออกมาได้ นี่นี่มา
มันสิบ่ขึ้นเทิงๆติ
ฮะ
โอ้ยงูเห่าบ่ขึ้น
เอ้า
มันจะขึ้นไปเห็น
จักแล้ว นี่มันยามมันขึ้นมาหมอง
ว่ามันขึ้นมารถยามเช้าพ่อนั่งกันจีกูได้ยิงหัวมัน
นี่แหม่มองเทิงหัวอาหนองแม่ยามมันขึ้นมานำหมู่ซั่นเด้ผู้ใดสิหูน้ำมันเนาะ
บ่ขึ้น มองอยู่มันที่จิตใต้มันจะขึ้นมาอีก
ยามมันบื้นขึ้นเนาะ
ขึ้นมาทีละไอ้หนุ่ยหินสังหารมัน
ยายลุงหินบ่ได้นั่งอยู่นี่ตลอด
หมอนังยังไงก็ขึ้นมาจึงตั้งจึงตั้งกินหัวอาหารอยู่นี่หัวอาหารในร่าง
มันหลอดบ่ได้นะจังซั่นมันหลอด
โอเค
ที่รอดได้ดิ
บ่มันยกยกมันเงยเงยข้อตัวโอ้นี่
บ่เงยมันก็ไปตามๆธรรมดาแหละแต่ว่ามันบ่ได้เอาข้อติดดินดอกมันก็ข้างมันก็ยกแน่นิดหน่อย
มันสิเลื่อยต่ำ
เฮาบ่กล้าจอดฮอดรถเว้ยเฮาอย่ามันแล่นเข้า
ประมาณจัก สามเส้นสี่เส้น
เด็กกินไว้เลยได้นี่
เรียกไว้หล่นแล้ว
ให้ลุงพาไปไหน
เอาไปกินบาง
กำลังมา
อยู่ไส
กินบางอยู่เฮือนพ่อเอ็ม
โกโก้มึงหยุดเลย
มาก็กันออกก็ออกทางนี้แหละ
เอากูกั้นน้ำมันนี่
หือ
ผมจะนั่ง
น้ำยานั่ง
มาแต่ไส
ซื้อมาก
เอาผมพี่ออกมาเอา
นี่เนี่ยมายกวันนี้แน่น้อง
ไป
อืม
นี่มายกขายางออกบนหูนี่นะเจ้าหน่อยนี่
ไป
นี่นี่หูนี่
เอามองมานะ
เออนั่นยกขายางให้มันเป็น
โอ้ย มีปองเขาอยู่
นั่นแหละให้มันเป็นหูแน่
นั่นแหละมันดูดเข้าหมองนั่นแหละอันหนองมันหายหมองนั่นแหละ
ใช่มองนะ
อืม
เออพ่อพ่อมาดิพ่อ
อืม
ตอนนั้นพ่อแล้ว
โอเค
เออเอาถุงไว้เต้งไว้ในเจ้ากันนี่ถุงน้อยๆถุงน้อยๆหมอน้อยๆซ้ำนึงก็ได้
ไป กินอะไรนั่นบ่
อืม
หัวเต้งทั้งพื้นทั้งตีนโต้เลยไหม
ตัวใหญ่สิ
เฮ้ยไม่ต้องเต้นหรอก
ใหญ่แล้วนี่ซ้ำก้านไหมกันนี่นี่นี่
ให้มันเป็นสัญลักษณ์แบบว่าออกมามาพ่อนั่นน่ะนี่มัน
โอ้ งูเห่าสิใหญ่สิ
ว่าตัวส่ำนี้
แบบว่าคนแต่ง
แม่น
ไป
มันสิ
ตัวนั้นบ่
บ่แม่นใหญ่กว่านั้นอีก
โอเค
ยกหัว
เดี๋ยวพอกันมืออื่น
ยกหัวอยู่บ่
บ่โยกแล้ว
เอามันออกมา
มันบ่คนมันบ่เจ็บมันบ่ตกใจมันบ่
เลื่อมเก็ดเลื่อมยุบยุบอยู่เว้ย
พอกันมืออื่นพอกันมืออื่น
ยกดอก
จังไหนลุงโบ มันออกมาตัวใหญ่บ่
โอ้ยใหญ่อะดอกเขาบ่เห็น
งูหยังงูหยัง
บ่เขา
ก็บ่จับไว้ท่านี่ฮะ
นี่แม่
เฮา
งูเห่าหยัง
มันกินมันเอาดงเลย
เห่าดงบ่โอ้ย มันเกี่ยวมองกับบ่ตี้ไว้เนี่ย
เนี่ย โอ้พวกกูเห็นเกี่ยวที่ไหน
เอา
เห็นแต่ตัว
มือมือที่สามแล้วนี่มือที่สามแล้ว
นี่ห้อยมันออกนี่ห้อยมันออกมาหมู
ไป โอ้ยห้อยจนแป้นเลย
เออนั่นละเขาเอานั่นละ
มันแล้วมันดูเขาขึ้นเขามองว่าไหนมัน
จับเบิ่งจับ
แล้วมันออกบ่ได้มั้ง
ตัวใหญ่
ไง
เออนี่
หาคนหา
มือที่สามครับพี่น้อง มือที่สามสำหรับการดักมอง
ที่
เอ้ย
มือ
ห้อยห้อย
เดี๋ยวเอาจนได้แล้วเอาจนได้แล้ว
ห้อยมัน ห้อยมัน
นี่นะ
เออนั่นละ
ห้อยมันบ่ายยังห้อยงู
เขาไม่ขึ้นแล้วเขาหูนั่นเลย เขาหูนั่นละ
ยังไม่ส่ง
โอ้ยมันไปขุดเลย
งัดบ่มืองัดบ่นี่นี่นี่ มันอยู่ใต้ต้นนี้ลุง นี่นี่นี่
เห็นนาทีแล้วนี่
บ่กับไม้ต้นนี้ดิไม้ไอ้
ปูนปูนไม้พะเลดไม้พะเลด
บ่แม่นไม้พะเลดนี่ มันกระดุดเข้ามานี่แหละเนาะ
อี เออนี่เจเมียนอยู่ว่ะ
มันเป็นหูอยู่เนาะ
มันอยู่ใต้ไม้พะเลด
ไปงานเอาตีเหรอ
มืออื่นเนาะมืออื่นเนาะ
บ่ไปงานโอ้
มืออื่นไป
หรือตัวหรือตัว
มืออื่นมืออื่น
ที่ว่าเพื่อนว่ะ
ไผสิกะ
บ่กล้าแล้ว
มือไหนมือนี้นะ
เออ
อืมบ่
อะโหเอามืออื่นเศร้าย่ำ
นี่เขาที่ไม่ที่แล้วที่แม่นี่แล้ว
ลืมมือนี้มันก็เมื่อยอะเนาะ
มันดิ่นมันดิ่นในผาแยงแม่
เป็นงูเห่าดง
เอามองลง
ครับ
มันดิ่นในผาแยง
ข้างล่างไหม
โอ้ยเสียดายเนาะป่าเนาะ
เฮ้ยป่าเห็นปลากระเลียนโดดเลย
น่าสิ
ไม่ได้ที่เขานี้โคตรดีนี่กัน
เห็นกับขวัญนี่คงโมยังกับเตียตีเอาบ่
กุหลาบยางสิขวด
เห็นมันมันก็ยากเนี่ยที่ไป
มือที่สามครับวันนี้ ดักมองไว้มองมันหน่อยโผดบ่
มองมันน้อย
มองมันทีโพด
ที
อืม
เดี๋ยวบ่เป็นหยังมันมาเกี่ยวเดี๋ยวสิมาจอบมันดอกมืออื่นยามคนบ่อยู่มันสิออก
ออกก็คือนี่
เงียบๆแล้วมันออก
แต่แอว่าเห็นแต่หางมันแต่แอ
คือว่าคักๆแล้วกูก็ว่าหางว่าคัก
เฮ้ยคนมายังคาเกยังยัน
บ่ผ่าน
เอาครับผมรอรุ่นอีก
บ่ผ่านก็ว่าเห็นคือกัน
ลือเลย
ใน
บนดำดำ
ผู้จ๋าเดี๋ยวมือมืออื่นมาเบิ่งอีกผู้จ๋า
เฮาเบิ่งอีกก็เฮ็ดจะได้มันน่ะต้องหาห่างกว่านี้ยัง
มันไปมันไปออกมัน มันถึงมองกลับ
บ่ถ้ามันบ่ได้ก็สิลือออกเลย
น้อง จะออกได้บ่นี่น้อง
ออกบ่ได้ดอก
ตอนใดจะได้ละมองเขาอยู่
ลือออกเลยแบบนี้
อย่างแต่มันมุดมุดมุดแล้วไปเข้าประตู
ทางไก่ดิทางไก่ จะฟัง
เมนไปเข้าประตู
เอาประตูประตูใดอันนี้บ่
ตู้เขาบ่ได้แล้ว
งูนี่
ตีนตีนมันน่ะตีนประตูน่ะ
ที่ประตูก็ทีอยู่
บางทีแล้วมันเมนใดรอดเล่นรอดใดนี่
โอ้กันรอได้ปานนั้นก็
มันน่าสิใครอยู่นี่ล่ะปู่จ๋า
กันว่ามันมีลูกอยู่นี่
เออประตูเพิ่นก็เป็นช่องอยู่นะ
ก็แล้วก็ประตูก็เป็นสองอยู่ว่ะ
มันมันมันเขาไปอยู่พุ่นเหรอวะ
บ่เอาไอ้
หนีรอดบ่ได้ดอกมันใหญ่
อันนี้ปิด
งูตัวใหญ่เนอะป่ะ
อืม
เออเออแม่นเนาะมันรอบ่ได้ดอกงูตัวใหญ่
เพราะว่าไงกว่านั้น รอดบ่ได้ก็จะบ่ตีนเขาได้.